ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องการรักษาศีลห้าโดยพระราชพิพัฒน์โกศลวัดศรีสุดารามกรุงเทพมหานคร
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้มีโอกาสได้รับฟัง รายการปาฐกธรรมของเช้า วันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน นี้ ในช่วงนี้ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังฆราช ท่านได้มีดำริ ถึงการรักษาศีลห้า ท่านมีความประสงค์ไปอย่างยิ่งว่า ทุกครอบครัว ทุกบ้าน ทุกหมู่บ้าน หรือทุกชุมชน ให้มีศีลห้าด้วยกัน การรักษาศีลห้าหรือมีศีลห้านั้นก็ถือว่าเป็นพื้น เป็นรากฐาน ของความเป็นมนุษย์ที่ดีนั่นเอง ความเป็นมนุษย์ที่ดีนั้นในเบื้องต้นนั้น ในชีวิตนั้น ต้องประพฤติ ต้องปฏิบัติ ศีลห้า ถ้าทำนองหลักโบราณที่กล่าวว่า ดินต้องมีน้ำ คนต้องมีศีล ถ้าดินขาดน้ำคนขาดศีลแล้ว ท่านบอกเป็นดินกระด้าง ดินขาดน้ำเป็นดินกระด้างเป็นดินที่แข็ง คนขาดศีลก็เช่นเดียวกัน เป็นคนที่แข็งเป็นคนที่กระด้าง ฉะนั้นดินต้องมีน้ำจึงจะมีความชุ่มชื่น เหมาะต่อการทำเกษตร ให้เกิดผลผลิต ที่ดีงาม เช่นคนก็เช่นเดียวกัน คนก็ต้องมีศีล ศีลนั่นจะทำให้ตนเอง เป็นผู้สงบด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยนี้เองจึงได้ขอเชิญเจริญพรท่านทั้งหลาย เอาละ เราปรารถนาว่าให้ตำบลนั้นอำเภอนั้นจังหวัดนั้น รักษาศีลห้า นั่นเป็นความตั้งใจในใจเราอยากให้เกิดอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนั้น และอยากให้มีอย่างนั้น แต่ในเบื้องต้นนั้นเราต้องเริ่มจากในครอบครัวก่อน ในครอบครัวก็เริ่มจากบุคคล ท่านทั้งหลายที่โอกาสได้ฟังรายการในปัจจุบันนี้เริ่มจากตัวท่านก่อนก็แล้วกัน ว่าเราจะประพฤติดีปฏิบัติชอบ มีศีลห้าให้บริสุทธิ์ เพื่อเป็นถวาย เป็นพระกุศลเฉลิมพระเกียรติ ต่อพระบาทสมเด็จพระหัวผู้ทรงพระประเสริฐนั่นเอง ในทางพุทธศาสนาท่านได้ตั้งไว้ให้มองเห็นเด่นชัดสามประการด้วยกันคือบนกิริยาวัตถุสามประการ บุญกิริยาวัตถุคือวัตถุเป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญ ให้เกิดบุญให้เกิดกุศลแก่ชีวิต ก็หนึ่งทานนามัย ทานนามัยบุญการให้ทาน สองศีลนามัย บุญการรักษาศีล สามเจริญภาวนามัย บุญการเจริญภาวนา ท่านหมายความว่าหนึ่ง ให้ทานเพื่อจะได้เป็นเสบียงของชีวิต สองรักษาศีลเพื่อเป็นสะพานของการก้าวเดินของชีวิต และสามให้เจริญภาวนาเพื่อเป็นตะเกียงแสงส่องทางของชีวิต ปริยวัตถุสามประการนี้ถ้าก่อให้เกิดแก่มีผู้ใดแล้ว ท่านถือว่าผลนั้น มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีสุข ดังพุทธภาษิตที่ว่าสุโขปุจจสะอุจโย การสะสมซึ่งบุญตอนนั้น จะนำมาซึ่งความสุขได้ หนึ่งทานนามัย เพื่อให้การให้ทาน การให้ทานก็ถือเป็นการแบ่งเป็นระดับด้วยกัน หนึ่งให้คนที่ต่ำกว่าเป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์ สองให้คนที่เสมอกันเป็นการเกื้อกูลกัน สามให้คนที่เหนือกว่าเป็นการบูชาพระคุณท่าน ทานก็แบ่งเป็นสองทานโดยกันหนึ่ง อมิสทาน สองธรรมทาน แล้วแตกย่อยอีกเป็นประการสามก็คืออภัยทาน ก็เป็นทานเหมือนกัน หนึ่งอมิสทานก็คือการให้ปัจจัยสี่ จะเป็นอาหาร จะเป็นเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่ที่อาศัยเป็นต้นอย่างนี้เรียกว่าเป็นอมิสทาน การปฏิบัติการให้ธรรมประทานนั้นก็คือการให้ธรรมะ คำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ชี้แนะอะไรที่เป็นบาปเป็นบุญเป็นคุณเป็นโทษ เป็นประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ให้พึงเลือกประพฤติปฏิบัติ ในสิ่งที่เป็นคุณอย่างนี้เรียกว่าการแนะนำกัน ก็เรียกเป็นธรรมทาน หรือการพิมพ์หนังสือแจกหนังสือธรรมะแจกก็เป็นธรรมทาน ทานต่อมาก็คือการให้อภัยทาน ชีวิตเราจะอยู่ได้นั้นต้องรู้จักการให้อภัยกัน ผิดเล็กๆน้อยๆ ก็ให้อภัยกัน อย่าไปยึดมั่นถือมั่นเกิดอุปาทานจะเกิดทุกข์เกิดโทษจะเกินไป ไปผูกพยาบาทฆ่าพยเวรกัน เราต้องให้อภัยกันถึงที่สุดแล้วก็อโหสิกรรมกัน นี่ก็คือการให้ทานก็เรียกว่าทานนามัย การให้ทานเป็นเสบียงท่านทั้งหลาย การจะเดินทางไปพบ ในต่างจังหวัดก็ดี ไปต่างประเทศก็ดี เราก็ต้องเตรียมเสบียงไว้ แม้แต่การสลายขันไปสู่โลกยังโลกเบื้องหน้า เราก็ต้องเตรียมเสบียงก็คือบุญกุศล นั่นการให้ทานในกาลครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นเสบียง เพื่อที่จะนำเอาไป ในภพชาติต่อไปนั่นเอง เรียกว่าทานนามัย สองศีลนามัยบุญสมแก่โดยการรักษาศีล ท่านทั้งหลาย ศีลนั้นจะรักษาตนเอง ให้เป็นผู้ปกติ ด้วยกาย เป็นผู้ปกติด้วยวาจา คนมีศีลนั้นจะปกติด้วยกาย ด้วยวาจา ก็คือรักษาศีลห้า เป็นที่ทราบอยู่กันแล้วว่าศีลห้าก็คือหนึ่ง การไม่พยาบาทเบียดเบียน ทำร้าย หรือฆ่าแกงสัตว์ให้เกิดทุกข์เกิดโทษขึ้นมา เมื่อเราไม่ฆ่าเขา ยังเมตตา ยังเอื้อเฟื้อ ต่อสัตว์ ก็ถือว่า เป็นการรักษาศีลในข้อที่หนึ่ง แต่การที่สองอทินนาทานาหรืออทินนาทาน การไม่ลักทรัพย์ ต้องการปรารถนาสิ่งของผู้อื่นเป็นของตน อันมีไถยจิตคิดอยากได้ คิดว่าสิ่งต่างๆทั้งปวงนั้นไม่ของของเรา ไม่มีอาการอยากได้ไม่มีไถยจิตคิดอยากได้ของผู้อื่น ก็ยังรู้จักการเสียสละด้วยอย่างนี้เรียกว่ารักษา ศีลให้บริสุทธิ์เพิ่มพูนความดีในศีลให้มากขึ้นไป ในข้อที่สอง แต่การที่สามกาเมสุมิจฉาจาราคือการไม่ประพฤติผิดในกาม ยินดีมีสิทธิ ครอบครองในสิ่งที่เรามีอยู่ ไม่เป็นผู้ที่มักมาก ในกามารมณ์นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นผู้รักษาศีลให้บริสุทธิ์ในการที่สามข้อที่สาม ส่วนต่อมานั้นก็คือการ ไม่พูดเท็จ ข้อที่สี่ก็คือ มุสาวาทา ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อก็คือคำพูด การจะพูดประการใดนั้นต้องพูดโดยการมีสติ หนึ่งพูดให้เขาชอบ สองพูดให้เขาเชื่อ สามพูดให้เขาช่วย นี่คือการพูดที่สำเร็จประโยชน์ได้ ในการพูดมดเท็จคำข้อความให้ใกล้จากความเป็นจริง พูดหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อหาสาระในการพูดไม่ได้ เข้าทำนองที่ว่า น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงหรือน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งสามกำไม่ได้ ในการพูดก็ต้องพูดด้วยการมีสติสัมปชัญญะ ในศีลข้อที่สี่เรียกว่า มุสาวาทา ในศีลข้อที่ห้าสุราเมรยะ คือการไม่ดื่มสุราและเมรัยของมึนเมาทุกชนิด เพราะอะไรท่านทั้งหลาย การดื่มของมึนเมาเข้าไปแล้ว ทำให้สติฟั่นเฟือน ทำให้สติวิปริตวิปลาสไป ธรรมดาเราไม่ดื่มไม่เสพสิ่งของมึนเมาเนี่ย สติเราก็ เสื่อมไปโดยสังขารเรียกว่าขันธมารอยู่แล้ว แต่เมื่อเขาไปเดินไปเสื่อมเขาแล้วทำให้ สุขภาพร่างกายก็ดี สติปัญญาก็ดี ก็ทำให้เสื่อมลงไปอีก นะ ท่านอาจได้เคยได้ข่าวกินยาบ้าไปคุ้มข้าง ปีนเสาไฟฟ้าปีนเสาขึ้นไปบนหลังคา บางทีก็จะฆ่าลูกฆ่าเต้าฆ่าลูกฆ่าเมียอย่างนี้เป็นต้น เพราะขาดสติสัมปชัญญะ เหตุที่ขาดสติสัมปชัญญะเพราะอะไรเพราะไปเสพ ไปดื่ม ในสิ่งที่มึนเมา ทำให้เกิดทุกข์เกิดโทษต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย นึกเถอะ ถ้าเราต้องการความเป็นผู้อยู่เย็นเป็นสุข ไม่ต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์ เราก็ต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เริ่มต้นจากท่านนี่แหละ แล้วก็ขยายไปในครอบครัว ขยายไปในหมู่บ้าน ขยายไปในชุมชน ขยายไปในตำบลขยายไปอำเภอขยายไปจังหวัดขยายไปถึงประเทศ ได้ชื่อว่าประเทศรักษาศีลห้า ได้ชื่ออำเภอรักษาศีลห้า ได้ชื่อว่าตำบลรักษาศีลห้า ได้ชื่อหมู่บ้านรักษาศีลห้าชุมชนรักษาศีลห้า ได้ชื่อว่าครอบครัวรักศีลห้า ได้ชื่อเป็นบุคคลรักษาศีลบริสุทธิ์ท่านทั้งหลาย สังคมจะอยู่เย็นเป็นสุขแน่นอน เพราะอะไร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่ลักทรัพย์กัน ไม่ประพฤติผิดในกามกัน ไม่พูดปดมดเท็จกันหยาบเพ้อเจ้อกัน ไม่ดื่มสุราและเมรัยกันแล้ว ร่มเย็นเป็นสุขแน่นอน ในอานิสงส์แห่งการรักษาศีล ท่านกล่าวไว้ว่าสีเลนะสุขติงยันติ ศีลจะนำความสุขมาให้ สีเลนะโภคสัมปทา ศีลจะนำมาซึ่งอุดมสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติ สีเลนะสุขติงยันติตัสมาสีลังวิโสทเย แม้จะล่วงทุกข์หมดทุกข์ได้ ต้องอาศัยศีลนั่นเอง เพราะนั้นศีลนึงเป็นสะพานท่าน การจะก้าวของชีวิตให้หลุดพ้น ด้วยความสุข ต้องมีศีล อาจารย์ภาพจะเจริญพรเสมอว่าทุกวันนี้ ท่านเคยพิจารณาตัวเองบ้างไหมว่า เรามีความสุข ขนาดไหน เรามีความทุกข์ขนาดไหน แล้วอะไรทำให้เกิดสุข ทำอะไรให้เกิดทุกข์ ถ้าเปรียบเทียบดีท่าน จะบอกเหมือนหัวใจเราเนี่ยแล้วก็ห้องห้องหนึ่ง เป็นห้องห้องหนึ่ง แล้วแต่จะเอาอะไรใส่เข้าไป แน่นอน หัวใจดวงนี้ถ้าเอาดอกไม้เข้าไป เอาของหอมเข้าไป ก็เลยเป็นห้องดอกไม้เป็นห้องของหอม ในทางตรงกันข้ามถ้าหัวใจดวงนี้ห้องนี้แล้วเอาสิ่งโสโครกเข้าไปใส่ แล้วเอาสิ่งที่มีกลิ่นไม่บริสุทธิ์แล้วกลิ่นเหม็นเข้าไปใส่ ก็เป็นห้องหัวใจที่ไม่สะอาด ฉันใดก็ฉันนั้น จิตของเราเองจะหากท่านทั้งหลาย จะนำมาซึ่งความสุข จะนำมาซึ่งความทุกข์ ก็อยู่ที่จิตเรา เพราะนั้นจิตเป็นเครื่องปรุงแต่งให้เกิดของอารมณ์ขึ้นท่านเรียกว่าจิตตสะธรรมโถสาธุ การฝึกจิตนั้นเป็นการดี ก็เรารักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์แล้วเนี่ยศีลจะเป็นสะพานให้ก้าวสู่ แห่งความทุกข์เข้าไปสู่แห่งห้องแห่งความสุขของชีวิตได้เลย เพราะอะไร แน่นอน พอรักษาศีลห้าบริสุทธิ์แล้วรับรองได้เลยว่าไม่ติดคุกติดตาราง คนที่ติดคุกติดตารางนั้นก็เพราะ ทำศีลห้า ให้ด่างพร้อย ไป ฆ่าเขาก็ติดคุกไปลักขโมยเขาก็ติดคุก ไปผิดลูกไปเมียเขาก็ติดคุก ไปทำปลอมแปลงเอกสารทำข้อความไม่กล้าเคลื่อน ไป หมิ่นประมาทเขาก็ติดคุก เดิมโซลาเมลัยมึนเมาเข้าไปแล้วไปในทำสิ่งที่ไม่ถูกไม่ชอบไม่งาม ก็ติดคุก เพราะนั้นศีลนี่เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งของชีวิตท่านจะไปมองข้ามนะ อย่าไปมองข้าม ว่าอย่างยิ่งภาพสังเกตว่าท่านทั้งหลายก็รักษาศีลกัน รับศีลกัน นะเวลาจะทำบุญในส่วนแท้แต่ รัตนากันมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักษายะ ติสุนัสสะปัญจศีลานิยาจามิมังมะมังแล้วแต่ว่ากันไป ก็รับศีล แต่ว่าไม่ค่อยนำไปประพฤติปฏิบัติกัน เอากันละเริ่มกันใหม่ท่านทั้งหลาย เริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยว่าเราจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เพื่อจะถวายพระกุศล ให้แก่สมเด็จ บรมบพิตร พระราชเจ้า พระบาทสมเด็จพระอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณประเสริฐเนื่องในหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม นี้ คิดอย่างนี้ อธิษฐานอย่างนี้ ตั้งใจอย่างนี้ จะได้เป็นบุญจะได้เป็นกุศลอย่างยิ่ง นี่หนึ่ง ทำทานไว้เป็นเสบียง สอง รักษาศีลไว้เป็นสะพาน สามเจริญภาวนาไว้เป็นแสงตะเกียงส่งทางของชีวิต การเจริญภาวนา หมายถึงคำว่า ทำจิตให้มีสมาธิ ทำจิตสมาธิถ้ามีการได้เจริญพุทธมนต์เรียกว่าสวดมนต์ ตอนเช้าก็ดีตอนค่ำก็ดี หมายถึงญาติโยม มาสวดมนต์เสร็จก็นั่งสมาธิ กำหนดจิตของตนกำหนดลมหายใจของตน แล้วนึกถึงคุณงามความดีตั้งแต่เช้านี้เราทำความดีมากี่ครั้ง ตั้งแต่เช้านี้มาถึงปัจจุบันนี้เราทำไม่ดีไม่งามไปกี่ครั้ง ให้ทบทวนดู แล้วก็คิดเอาเถอะ เราทบทวนแล้วเราทำสิ่งดีมากกว่าเป็นบุญเป็นกุศล เราทำความชั่วมากกว่าก็ไม่ดี พอจิตภาวนา ให้เกิดบุญกุศลแล้วเนี่ย จะเป็นไรท่าน เป็นแสงตะเกียงส่งทางของชีวิตให้เห็นภายในวัฏสงสาร เห็นภายในวัฏสงสาร เห็นการเวียนว่ายตายเกิด การเวียนว่ายตายเกิดจะเป็นทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์ ให้เกิดเจริญภาวนาอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะเกิดเห็นภายในวัฏสงสารได้ ท่านสาธุชนทั้งหลายเรื่องสำคัญอย่างยิ่งเพราะอย่างยิ่งแล้วภาพได้เจริญพรให้ทราบ พระเจ้าคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังฆราช เจ้าวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ย ประธานมหาเถรสมาคมเจ้าหน้าใหญ่หนเหนือ ท่านปรารถนาอย่างยิ่ง ปรารถนาอย่างยิ่ง ที่อยากเห็นชาวพุทธ ทุกท่านทุกคน ทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัด รักษาศีลห้ากัน แล้วก็จะทำให้ ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยอย่างมหาศาลเลย เรียกว่าอย่างดีที่สุดเลย ก็มีการแจกกันได้เดี๋ยวนี้ก็มีการแจกป้ายรักษาศีลห้าในจังหวัดต่างๆ ทางภาคเหนือทางภาคอีสาน ในกรุงเทพมหานครก็จะเริ่มแจกกัน แต่กรุงเทพมหานครเรียกว่า ป้ายรักษาศีลห้าเรียกว่าชุมชนรักษาศีลห้า นะในกรุงเทพไม่มีหมู่บ้าน ในกรุงเทพมหานครก็มีชุมชน ก็เรียกว่าชุมชนรักษาศีลห้า ท่านทั้งหลาย เมื่อหมู่บ้านไหนชุมชนไหนได้เอาป้ายไปติดไว้ที่หน้าบ้านที่หน้าชุมชนแล้วเนี่ย ภูมิใจเถอะท่าน ภูมิใจเถอะท่าน ว่าได้ประกาศตัวชัดเจนแล้วว่าเราเป็นหมู่บ้าน รักษาศีลห้า เป็นชุมชนรักษาศีลห้า เมื่อเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนรักษาศีลห้าแล้วเรารักษาศีลห้ากันจริงๆจังๆรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ จะทำให้ สมเด็จ บรมพิตรราชเจ้า พระบาทสมเด็จหัวเนี่ย จะชื่นพระทัยมาก เพราะอะไร เพราะประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าทุกทั่วหน้าเนี่ย ได้รักษาศีลห้าก็ทำให้บ้านเมืองเนี่ยเป็นสุข ทำให้บ้านเมืองเนี่ยสงบ ทำให้บ้านเมืองเกิดความสมานฉันท์ทำให้บ้านเมืองเกิดความปองดองกัน ที่แล้วมาเราขาดศีลห้า เรามีอัตตาเป็นใหญ่ ไม่คิดถึงส่วนรวม ก็ทำให้เกิดบ้านเมืองเนี่ยเร่าร้อนไป เพราะนั้นจะให้พระองค์ทรงชื่นพระทัยเป็นอย่างยิ่งนั้น ทุกท่าน ต้องอธิษฐานจิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปว่ารักษาศีลให้บริสุทธิ์ หลีกเลี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นข้าศึกของศีลห้า แล้วก็ทำให้เจ้าคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ ผู้เป็นหน้าที่สมเด็จราชเนี่ย ก็จะพอใจมากที่สุด ว่าโครงการในระเบียบของท่านเนี่ย สำเร็จ ทำให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุข ทำให้บ้านเมืองอยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ให้เกิดความสมานฉันท์ ทำให้เกิดความปรองดองกัน ทำให้เกิดความรักใคร่กันได้เนี่ยชื่นใจท่าน เพราะนั้นในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาที่จะมาขึ้น ที่จะมาถึงในเดือนหน้าเนี่ย เราท่านทั้งหลายเนี่ยต้องใจกัน บำเพ็ญปัญญาวัตถุสามประการ วัตถุเป็นสร้างการบำเพ็ญบุญก็คือหนึ่งทานนามัย ปฏิบัติการให้ทาน สองศีลนามัย ปฏิบัติการรักษาศีล สามเจริญภาวนามัย ปฏิบัติการเจริญภาวนา ทำทานเพื่อเป็นเสบียง รักษาศีลเพื่อเป็นสะพาน เจริญภาวนาเพื่อเป็นแสงตะเกียง ชีวิตจะเดินทางไปได้ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนั้น ก็คือต้องมีเสบียง ในทางพุทธศาสนาเราเชื่ออย่างยิ่งว่าเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้ว เราจะต้องเกิดภพหน้าชาติหน้า และอะไรล่ะ ที่จะเป็นเสบียง ติดตัวไปยังพบเบื้องหน้าได้ แน่นอน เราจะมีเงินเราแน่นอนเราจะมีนาสักหมื่นไร่ จะมีควายสักหมื่นตัว จะมีรถทัวร์สักหมื่นคันจะมีสตางค์สักหมื่นล้าน เราก็ไปไม่ได้ สิ่งนั้นไม่ใช่เสบียงของชีวิตที่จะนำไปได้ นอกจากคุณงามความดี หรือทานที่ตั้งใจ บำเพ็ญให้เป็นไป การบริจาคทานก็การสละสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย ให้เกิดประโยชน์ แก่หมู่คณะ ให้เกิดประโยชน์แก่สังคม มากน้อยทำไปท่าน นะมากน้อยทำไป พอได้ข่าวว่าที่ไหนเขาสร้างโรงพยาบาล นี่เขาสร้างโรงเรียนที่ไหนเขาสร้างสะพานทำสะพานทำถนน สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างศาลาการประเรียน ทำไปท่าน สิ่งนี้เราจะเป็นบุญกุศล จะเป็นเสบียงไป แม้แต่บริจาคอาหารข้าวหวาน ให้แก่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากก็เป็นบุญเป็นกุศล เป็นเสบียงที่จะนำไปได้จริงๆยังกระพบเบื้องหน้าที่เรียกว่าการให้ทาน และการที่สองการรักษาศีลที่เป็นสะพาน เพราะอะไร ชีวิตเราเนี่ยมันก็เดินบนสะพาน จากมุมหนึ่งจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง นี่บางคนเดินไม่พ้นท่าน เพราะมาตกซะก่อน เขาทำตัวเองเละเทะเหลวไหลประพฤติตนนอกลู่นอกรอย ไม่รักษาเกียรติภูมิของตนเองไม่รักษาวุฒิภาวะของตนเองไม่สามารถจะข้ามไปสู่อีกมุมหนึ่งได้ เพราะนั้นศีลนั้นท่านจะเป็นสะพาน ทำให้เราสามารถที่จะข้ามไปสู่ยัง อีกมุมหนึ่งของชีวิตได้และอีกฝั่งหนึ่งของชีวิตได้นั่นเอง เพราะนั้นศีลก็ถือว่าเป็นสะพาน ที่จะได้พาท่าน ให้เดินไปได้ อย่างสง่างาม การรักษาศีลนั้น เป็นการรักษา กาย รักษาจะวาจาเนี่ย ให้ปกติ คนที่ปราศจากคนที่ปราศจากศีลน่ะ ไม่ปกติ เป็นคนแข็ง ทางกาย เป็นคนแข็งทางวาจา ถ้ามีศีลแล้วเนี่ยจะเป็นคนเรียบร้อย กายก็เรียบร้อย วาจาก็เรียบร้อยเพราะว่ามีศีล และการที่สามก็คือการเจริญภาวนาก็การฝึกใจของตน ศีล ทำให้กายวาจาปกติ การเจริญภาวนาทำให้ใจปกติ ทุกวันนี้ใจคอไม่ค่อยปกติเพราะเราไม่มีการเจริญภาวนา มีแต่คิดจะฆ่าจะแกล้งกันพยาบาทฆ่าเขาประเวรกันเอาแพ้เอาชนะกันฆ่าการจะฆ่าจะแกล้งกันอย่างนี้ไม่ใช่ ต้องเจริญภาวนา เจริญภาวนาให้เกิดอะไรขึ้นมาให้เกิดเมตตา เมตตาคืออะไร เมตตาก็คือความรัก เรามีความรักซึ่งกันและกัน มีความรักกันและกันแล้วเนี่ยโลกก็จะอยู่เย็นเป็นสุข โลกจะคงอยู่ได้นั้นต้องอาศัยเมตตาเป็นที่ตั้ง ดังพุทธภาษิตว่าเมตตัญจะ สัพโลกสมิง เมตตาเป็นเครื่องค้ำจุงโลก ไม่มีอะไรท่าน ไม่มีอะไรจะไปค้ำโลกให้อยู่ได้ด้วยความสุข ด้วยความสันติสุข นอกจากเมตตาเท่านั้นเมตตาคือความรัก เรามีความรักต่อกัน ผู้ใหญ่รักผู้น้อย ผู้น้อยก็วางตัวรับผิดชอบหน้าที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้ดีรักซึ่งกันและกัน บิดามารดารักบุตรบุตรรักบิดามารดา พี่น้องรักกัน ข้าราชการทุกทบวงสบข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมรักใคร่กัน นะรักใคร่กัน นั่นคือการเกิดจากการเจริญภาวนา การภาวนาให้เกิดเมตตาซึ่งกันและกัน มีความรักซึ่งกันและกัน สูงจากเมตตาไปก็คือการให้อภัยกัน สังคมจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขได้นั้น ต้องเกิดจากการให้อภัยกัน ถ้าให้อภัยกันได้แล้วเนี่ยท่านทั้งหลาย สังคมก็จะอยู่ได้ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข เหนือขึ้นไปอีกท่าน เหนือจากการให้อภัยยังมีอีกก็คือการอโหสิกรรม การอโหสิกรรมก็คือการว่าตอนนี้ไปหมดเวรหมดกรรมกัน จะไปผูกพระข้าเวรกัน มีอะไรให้อภัยกัน ถึงที่สุดแล้วก็อโหสิกรรมกัน การที่จะเกิดเมตตาก็ดี การเกิดอภัยกันก็ดี ถึงที่สุดการที่จะเกิดซึ่ง อโหสิกรรมกันได้นั้นต้องเกิดจากการเจริญภาวนา เพราะอะไร การเจริญภาวนาทำจิตของตนเนี่ยให้มองเห็น เห็นทุกข์เห็นภัย บรรเทาซึ่งอะไรความโลภความโกรธความหลงของชีวิต ถ้าชีวิตเรามีแต่ความโลภปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะได้ ท่านได้กล่าวไว้ว่า คิดสิ่งใดได้สิ่งที่คิด ก่อนสิ้นชีวิตจะไม่รู้ไปกองไว้ที่ไหน ได้บ้างไม่ได้บ้างช่างปะไลเมื่อตายไปก็กองไว้ที่เดิม นะ ทรัพย์สมบัติหามไปไม่ได้แน่ เป็นแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติสละให้ปวงชนร่างของตนก็ยังหามไปเผาไฟนับแต่อะไร จะไปหวังมั่งมีสีสุขมากมายไก่กองไหลมาจากการทำลายขันแล้วร่างของตนก็ยังหามไปเผาไฟ เมื่อจะเจริญภาวนาอย่างนี้แล้วจิตจะได้เกิดเมตตา เมตตาจะเกิดความรักกัน ถ้อยทีต้องอาศัยกัน มีอะไรก็แบ่งกันไป ตามฐานะตามฐานุรูป นี่ก็จะสังคมก็จะได้เกิดความเป็นสุขอย่างยิ่งนั่นเอง ท่านทั้งหลาย นับต่อนนี้ไปอธิษฐานจิตไว้ ว่าจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์เพื่อจะได้ถวายเป็นกุศลต่อสมเด็จพระบรมพิตร พระพุทธเจ้า พระบาทสมเด็จหัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ท้ายสุดนี้อาตมาภาพความอวยพรท่านทั้งหลายจงประสบเรื่องความผาสุกสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล อาเนกสุภผลลาภยศสถาพรต่อที่ทุกสถานต่อการทุกเมื่อเทินขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องการรักษาศีลห้า โดยพระราชพิพัฒน์โกศล วัดศรีสุดาราม กรุงเทพมหานคร
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้กู้ความสุข